กวิน อ่ะหม่าม้ำเลยหม่าม้ำกินข้าวต้มก่อนกินข้าวต้ม วันนี้เด็กป่วยนะคะ ก็เลยกินข้าวต้มกับไข่เจียว ไข่เจียวที่ไม่ได้ปรุงอะไรทั้งนั้น กับข้าวต้มเฉยๆนี่แหละ ไม่ได้ใส่อะไรทั้งสิ้น อร่อย อร่อยไหมคะ อุ้ยอ่ะปุยะปุชุ ดิ้ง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  ป้อนช้อนนั้นก็ไม่กินนะ ต้องใช้ช้อนส้อม เป็นผู้ใหญ่แล้วไม่กินช้อนเด็กแล้วใช่ไหมลูก โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวแม่ลองป้อนช้อนเบบีดูนะ ว่าจะกินนะอะถ้าเป็นช้อนนี้กินไหม อุ้ยเฮ้ย มามัม อร่อยไหมครับ เฮ้ย โอ้ยอร่อยจังเลย ลูกจ๋า กวินครับอ้ำล่ะกวินแม่ป้อนหม่ำหม่ำ หนูชอบกินข้าวเม็ดๆอะลูก โอเค บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ